สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้ ฝุ่นนอกหน้าต่างคืออยู่ด้านนอกกระจกนะคะ มันหนามาก หนามากผิดสังเกต ปกติน่ะจะจับถ่ายภาพวิวข้างนอกเนี่ยค่ะ ได้ตลอดเวลา ไม่ต้องรอให้พระอาทิตย์ลับฟ้าแบบนี้ นี่พระอาทิตย์ลับฟ้าแล้วก็ยังมองเห็นฝุ่นอยู่นะคะ เวลาณตอนนี้ก็เกือบ5 โมงเย็น ตะวันลับฟ้าเริ่มช้าลง เริ่มช้าลงแล้วค่ะ หิมะตามพื้นก็ ละลายแล้ว นี่ เห็นไหมคะ หิมะตามพื้นละลายแล้ว ไหนดูตรงนี้สิ นั่น สนามซากุระตรงนั้น มองเห็นหิมะอยู่ นิดนึง ทุกวันนี้ อาจจะมีใครที่เป็นเหมือนป้านะ คือ รู้สึกตัวปุ๊บ <laughs> หยิบโทรศัพท์ อุ้ยเดี๋ยวขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งจะมีเรืออยู่ลำหนึ่งจอดนิ่งค่ะ นี่เรือใหญ่ลำนี้จอดนิ่ง ไม่รู้เขาจอดดูดทรายหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะป้าเดาไปอย่างนั้นนะคะไม่รู้ว่าจอดดูดทรายหรือเปล่า โอ้ยภาพมันเอียง นี่ คือตื่นปุ๊บ ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ไม่ว่าจะตีเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ว่าจะตีหนึ่งตีสองตีสามคือรู้สึกตัวปุ๊บหยิบโทรศัพท์ มาดู ตั้งใจจะดูแป๊บหนึ่งแต่มันไม่แป๊บหนึ่งนะ ดูนานเลย อย่างยกตัวอย่างเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้นะคะ ต้องเรียกว่าเมื่อเช้านี้ ป้ารู้สึกตัวเพราะเสียงแมวก็เลยทำให้ รู้สึกตัวพอรู้สึกตัวไม่ได้ดูนาฬิกาหรอกแต่คิดว่ามันอาจ จะเช้าแล้ว เพราะทุกวันนี้ ตอนเช้าก็ยังฟ้ายังมืดอยู่ค่ะ ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อ้าวเพิ่งจะตีหนึ่งกว่า นะคะ เดี๋ยวให้เฮลิคอปเตอร์ผ่านไปก่อน ว้าวสวยจัง สีสวยจังหมายถึงสีของเมฆนะคะสวยจัง แต่เรือลำนี้จอดอยู่นิ่งๆนานละเปลี่ยนมาทาง ตึกวันเวิลด์เทรดบ้าง เสียดายที่ทุกวันนี้ป้ายื่นมือออกไปจับภาพ ไม่ใช่ Empire State One World Trade เอ๊ะเมื่อกี้พูด One World Trade หรือ Empire State ไม่รู้ค่ะ เสียดายทุกวันนี้ป้ายื่นมือออกไปถ่ายภาพ Empire State ไม่ได้เพราะว่า กระถางวางกระถางผักขวางทางตัวเองคือมันไม่มีที่วางกระถางเพราะจัดมุมใหม่ เสียดายเลย นอกจากไป ถ่ายภาพอีกห้องหนึ่งค่ะยื่นออกไป ตอนนั้นนะคะจะจับภาพได้ดี พอหยิบโทรศัพท์มา ตีหนึ่งกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูสัก ที่หยิบมาดูนี่คือ โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ยแมวกัด หยุดนะ หยุด แมวตัวหนึ่งเขามา ป้วนเปี้ยนอยู่ข้างๆป้าพออุ้มแล้วกัดปกติแมวตัวนี้ไม่กัดนะ เขากัดแบบหยอกๆค่ะ เรือลำนั้นค่อยๆเลื่อนไป จะว่าเรือนำเที่ยวก็ไม่ใช่ช่างเขาเถอะ ตั้งใจที่หยิบมานั้นไม่ใช่อะไรนะคะ ดูวิว วิวในที่นี้ไม่ใช่วิวนอกหน้าต่างนะ วิวคลิปที่โพสต์ลงไป พอหยิบมาดูวิวซะหน่อย อ้าว ดูวิวไม่พอ ในเลื่อนดูสักหน่อยสิ ว่ามีใครโพสต์อะไรบ้าง นั่นแหละ ไอ้คำที่ว่าเลื่อนดูสักหน่อยสิว่ามีใครโพสต์อะไรบ้างเนี่ยค่ะ ต่อด้วยตอบคอมเมนต์ ตาค้างเลย จนกระทั่ง เมื่อกี้ นี่ป้าเพิ่งตื่นนอน เพิ่งตื่นนอน เรียกว่านอนตอนกลางวัน นอนตอนประมาณ น่าจะประมาณบ่ายสองหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ประมาณนี้แหละ แล้วมาตื่นบ่ายสี่กว่า ถือว่า <laughs> นอนได้นาน เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ตีหนึ่ง โห เกือบ12ชั่วโมงนะ ตาค้าง ตาค้าง พอ ป้าก็เลยไม่ได้การแล้ว ไปหุงข้าวเหนียว ที่เรียกว่าหุงข้าวเหนียวคือ หุงในหม้อเทฟลอน หุงข้าวเหนียวกินดีกว่า จะได้ง่วง ป้าเป็นโตใหญ่มากับ ข้าวเหนียว ใหญ่ตั้งแต่น้อยๆจนใหญ่กินข้าวเหนียวมาตลอดเด้ค่ะ กินข้าวเหนียวมาตลอด ก็ยังง่วงนอนอยู่ยามกินข้าวเหนียว เป็นแบบนี้อีหลี ง่วงนอนทุกเทื่อเลย ยามกินข้าวเหนียวค่ะ ทุกวันนี้ไฟแสงไฟของ Empire State แต่ป้าไม่รู้ว่ายังเป็นแสงเดิมอยู่ไหม เพราะว่าป้าไม่ได้ลงไปข้างล่างเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ไม่ได้ลงไปเดินเลย ทุกวันนี้แก่เฒ่ามาขี้เกียจใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อหนาวสวมหมวกทีไร ป้าจะเป็นลม มันจะมีอาการเหมือนจะเป็นลมค่ะ ก็เลยไม่ได้ลงไปข้างล่างนานแล้ว แล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยป้าจะเอาแก้มเนี่ยแนบกับกระจกมองจะรู้เลยว่า Empire State สีอะไร เขาจะเป็นสีออกชมพูม่วงเหลือง เป็นสีที่สวยค่ะ เป็นสีที่ คือไฟ Empire State แม้กระทั่งยอดตึกวันเนี่ย ในแต่ละวันเขามีความหมายนะว่าไฟสีต่างๆในแต่ละวันของเขาหมายถึงอะไร ทุกวันนี้สีจะออกมาสวยๆเนี่ยสีคล้ายๆโทนฟ้าตอนนี้เลยค่ะ หมายถึงเกี่ยวกับเหมือนกับ เอาใจช่วยทางแคลิฟอร์เนียค่ะ ที่มีไฟป่า โหน่าสงสารนะ เขาก็เลยทำเป็นสีแบบนั้นค่ะ อุ้ยสวยสวยโว้สวยจังเลย เฮลิคอปเตอร์กำลังจะมา นั่นไงเฮลิคอปเตอร์ นี่ ผ่านไปแล้ว ดูสิ วันเวลาผ่านไปเร็วนะ ป้าตั้งใจจะพูด3 นาทีนี่ ผ่านมาแล้ว7 นาทีนะคะ พอเห็นหลายๆคนเขาโพสต์เกี่ยวกับฝุ่นค่า PM ยังหนาอยู่ยังมากอยู่นะ ลูกสาวป้าก็เป็นห่วงบอก เอ๊ะแม่ แม่เลื่อนกลับดีไหม นี่ป้าเลื่อนเวลากลับนะจริงแล้ว ป้าควรจะกลับเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เลื่อน ก็เลยไม่รู้ว่าจะเลื่อนต่อไหม ลูกสาวป้าบอกว่าบางคนแพ้เลือดกำเดาไหล แต่ป้าไม่แพ้ขนาดนั้นนะ ไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะ ปีที่แล้วป้าไปเจอน้องคนไทย2 คนเข้ามาเดินอยู่ใน park เนี่ย ก็คุยกันคุยกันไปกันมา เขาเลยบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย เขาแพ้ เขาต้องรีบกลับมาเพราะเขาแพ้อากาศ ก็คือฝุ่นนี่แหละค่ะ เฮ้ย ปีที่แล้วที่กรุงเทพมีฝุ่นไหมนะ เหมือนน้องเขาบอกเขาแพ้ฝุ่นนี่แหละค่ะ คันตามตัวเป็นผื่น คันจนแบบทนไม่ได้ เขาก็เลยต้องรีบกลับมา พอป้ากลับไป ป้าไม่เห็นจะแพ้ ไม่แพ้เลยนะ ภูมิคนเราเนี่ยมันต่างกันจริงๆ โอ้โห สีฟ้าสวยจังเลยเนี่ย ป้าจะถ่ายมุมนอกหน้าต่างได้ก็ต่อเมื่อ คือแสงยังไม่จ้า คือเวลาประมาณนี้ แล้วก็ตอนเช้าค่ะ เช้าตรู่ แต่บางเช้าป้าถ่ายวิดีโอไม่ได้ เพราะว่าลูกสาวป้าเขาจะเปิดคอมของเขาค่ะ จะเปิดคอมแล้วเสียง เพราะเขาจะเป็นที่จะต้องเปิดคอมในช่วงนั้นด้วย แล้วเสียงมันก็เข้ามา ว่าจะพูด3 นาทีนี้เตลิดมา8 นาทีกว่า ต่อเป็น10 นาทีไปเลย ตามอพาร์ตเมนต์ต่างๆ เขาก็เริ่มเปิดไฟแล้ว โอ้ยยังเอียงอยู่นะเนี่ย โห ดูฟ้าตรงจุดนี้อะ สีสวย สีสวยจริงๆ ไม่ไหวทุกวันเนี้ย ป้า ท่องโลกโซเชียล มากเกิน มากเกินในที่นี้ก็คือมันจำเป็นที่จะต้องไปดูอันตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ตัดคลิปด้วยตัดต่อคลิป ตัดต่อคลิปป้าจะใช้เวลามากเลยสำหรับป้า ไหนจะใส่ตัวหนังสือ ดูที่เนี่ยทุกวันเนี่ย น้ำตาซึมเลย แล้วเคืองหนังตาเลยแหละ แสดงว่า กล้ามเนื้อตาบวม มันอันตรายนะคะ จ้องมือถือมากๆ อู้10 นาทีแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาดู มาฟังป้าพูด ขอให้ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพแข็งแรง ไว้พบกันใหม่เดี๋ยวป้าจะมาพูด ไม่ได้ทำคลิปแบบเนี้ย โอ้ เป็นอาทิตย์แล้วนะ ขอบคุณนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ